แบล็กกี้มาดูนี่สิน้องๆ FC อ่ะเขาส่งรูปวาดมาให้พี่อ้อมทาง Facebook อีกแล้วนะ นี่ส่งมาจากน้องวุ้นเส้นนะน่ารักมากๆเลยอุ้ยมีพี่อ้อมกับแบล็กกี้แล้วเจ้าเรดด้วยนะเนี่ยกำลังนั่งกินขนมกัน ต่อมานะอีกรูปหนึ่งนะส่งมาจากน้องอาทิตยานะคะ โอ้โหรูปพี่อ้อมชู2นิ้วสู้ตายค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่แล้วก็รูปสุดท้ายนะจ๊ะส่งมาจากน้องแก้มค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะเป็นแฟนตาซีมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆที่ส่งรูปวาดมาให้พี่อ้อมนะคะแบล็กกี้วันนี้พี่อ้อมมีนัดกับน้องๆ FC ขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดกันด้วยนะ yippee น่าสนุกจังเลยนะคะแบล็กกี้ขอไปด้วยคนสิครับเหมียวได้เลยจ้าประกาศข่าวด่วนประกาศจากสภาวะพยากรณ์อากาศฉุกเฉินวันนี้จะมีพายุลูกใหญ่พัดเข้ามาที่เมืองของเราขอให้ทุกๆท่านอยู่ในบ้านปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านจบข่าวอะไรกันน่ะเมื่อเช้าอากาศยังสดชื่นอยู่เลยไม่น่ามีหรอกนะพายุน่ะไปเที่ยวกันเถอะแบล็กกี้จะดีเหรอฮะเหมียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้งแบล็กกี้ไปกันเถอะน้องๆคะเดี๋ยวพี่อ้อมแวะเติมน้ำมันที่นี่แป๊บเดียวนะคะ ว้าพี่อ้อมฮะพายุหิมะมาฮะไอ้ยากลิ้งแล้ว เอ๊ะ อ้าวเฮ้ยรถป้ายแดงปลิวไปแล้วน้องบีมกลับมาก่อนพี่อ้อมยังผ่อนงวดรถไม่หมดเลยไม่นะ สวัสดีชาว Roblox ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะ กับด่านที่ชื่อว่า Natural Disaster Survival กันนะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะเป็นเกมที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปลุ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเราจะหนีรอดกันไหมค่ะ ไปกันเลย let's go ซึ่งเกมนี้นะคะจะมีภัยพิบัติทางธรรมชาติหลายรูปแบบด้วยกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะอู้หูรู้สึกว่านะคะ ด่านนี้นะคะ จะเป็นด่านสาธารณะหรือเปล่าคะ น่าจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นซิว่าจะเจอภัยพิบัติอะไรอ้ายตกลงมาแล้วอ่ะอุ้ยหน้าทิ่มหงายเงิบเลยอุ้ยใครผลักเนี่ย โอ้โห หรือว่ามันลื่นเนี่ยเฮ้ยฮึบฮึบฮึบอยู่ด้วยอยู่ด้วยคนเพื่อนๆ อยู่ด้วยเพื่อนๆเฮ้ยอย่าทิ้งกันนะเพื่อนๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขออยู่ด้วย ขออยู่ด้วย โอ้โหยเยอะแยะไปหมดเลย เฮ้ย โอ้โหยมีคนนึงมีปีกด้วยนะเนี่ย เฮ้ย ขออยู่ด้วยนะ ขออยู่ด้วย โอ้โหยนั่นอะไรนะโอ้โหภูเขาไฟ หรือว่าด่านนี้จะเป็นด่านภูเขาไฟระเบิดคะ โอ้โห เกิดมาไม่เคยเห็นภูเขาไฟ ขอไปดูใกล้ๆหน่อยนะเนี่ยอ้ายพี่อ้อมฮะ ตายแล้วพี่อ้อมจะเข้าไปทำไมล่ะฮะเนี่ย มันเสี่ยงตายมากๆเลยนะฮะ ถึงเสี่ยงพี่อ้อมก็จะเข้าไป โอ้โห แบล็กกี้ดูลาวาสิ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมเลย <laughs> อ้ายพี่อ้อมหาแบล็กกี้กลัว ไม่ต้องกลัวแบล็กกี้ พี่อ้อมก็กลัว โอ้โหยอุ้ยเราต้องหนีรอดให้ได้เลยอ่ะเฮ้ยดูสิ อ๋อเฮ้ยโอ้โหเฉียวหัวไปนิดเดียวเองนะคะ มาเร็วๆเพื่อนๆมาเลย มานี่มานี่ มันถึงจะลุ้นระทึกนี่อ๋อเฮ้ย <laughs> น้องเขาตายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ อุ้ยแย่แล้วแล้วมันจะโดนบนหัวเราไหมเนี่ยอุ้ย เฮ้ยโอ้ยร้อนร้อนหนีแล้วหนีแล้วโหดมากๆเลยอะโอ้ my god นี่พวกเธอกลัวตายกันบ้างไหมเนี่ยฮ่าพี่ยังไม่กลัวตายเลยนะคะเนี่ย <laughs> พี่อยากลองของอะจ้ะ <laughs> โอ้โหสงสัยจะเจ็บหนักกันนะคะเนี่ยโอ้โหเจ็บหนักแน่ๆเลยงานนี้ โอ้โหดูสิลาวามันพ่นออกมาไม่หยุดเลยนะเนี่ยว่าไอ้แท่งสี่เหลี่ยมนี้มันสุดยอดจริงๆนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหหล่นมาไม่หยุดเลย อือหือแย่แล้วแย่แล้ว โอ้โหทำยังไงดีทำยังไงดีโอ้โหน้องกินแอปเปิลใหญ่เลยแบ่งพี่มั่งสิแอปเปิลอ่ะเฮ้ยพี่ก็อยากกินนะเฮ้ยอ้ายเมื่อกี้เฉียวหลังไปนิดเดียวเย้ เอาชีวิตรอดไปแล้วนะคะจากภูเขาไฟระเบิดค่ะโอ้โห ใจหายใจคว่ำหมดเลยค่ะนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะคะเนี่ย โอ้โหสงสัยว่านี่จะเป็นด่านอะไรคะ โอ้โหนี่มันจะเป็นตึกนะคะตึกสูงหลายชั้นเลยนะคะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราตามเพื่อนๆไปก่อนนะคะเฮ้ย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 อย่าบังนะอย่าบังไปด้วยไปด้วยรอด้วยรอด้วยเฮ้ยไปทางไหนแล้วเนี่ยต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม อุ้ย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 พี่อ้อมหาวิ่งเร็วหน่อยสิฮะพี่ก็วิ่งสุดแรงเกิดแล้วนะแบล็กกี้อย่าเร่งพี่อ้อมสิ เอาล่ะขึ้นมาถึงชั้นสูงสุดแล้วนะแต่เอ๊ะเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีเพื่อนๆเราขึ้นมาเลยล่ะแบล็กกี้ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นตามมาเองล่ะฮะ อุ้ยเดี๋ยวนั้นนะขอดูก่อนอ้าวเพื่อนๆยังอยู่ข้างล่างกันเลยอะ อุ้ยไม่กลัวตายกันบ้างหรือไงเนี่ยพวกเนี้ยอ้ายแย่แล้ว ภัยพิบัติต่อไปก็คือไฟไหม้เหรอเฮ้ยไม่นะนี่เราจะโดนย่างสดกันไหมเนี่ยนี่เราขึ้นมาบนตึกสูงแล้วนะคะ โอ้ยไม่นะไม่นะไม่อยากโดนย่างสดนะ ไอ้หนูก็กลัวนะคะเฮ้ยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เราโดนย่างสดด้วยกัน <laughs> โอ้ยยังจะมีอารมณ์มาเต้นอีกนะคะน้องโอ้โหย ท่าทางจะมันนะเนี่ย โหดมากเลย โอ้โหดูสิคะตึกมันสูงมากกี่ชั้นเนี่ย โอ้โหข้างล่างมันไปแล้วนั่นน่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหไฟมันลามทุ่งมาแล้วค่ะมาแล้วนะคะ โอ้โหอย่าช้าค่ะอย่าช้าเร็วๆเข้า โอ้โห เพื่อความสะใจนะคะไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตึกเอียงตึกเอียงตึกจะถล่มแล้วเฮ้ยระวังนะเพื่อนๆตึกจะถล่มแล้วทำยังไงดีทำยังไงดีเฮือกโอ้โหกระโดด หลอดเลือดลดเลยนะคะกลายเป็นหลอดเหลืองเลยค่ะ <laughs> โอ้โหน้องรอดเหมือนกันเลยนะคะโอ้โหดูสิไฟมันไหม้เผาผลาญวอดไปหมดเลยค่ะโอ้โห ตึกรามบ้านช่องนี้นะไม่อยากจะอยู่เลยค่ะ <laughs> เสียหายหลายแสนเลยนะคะเนี่ยหลายล้านเลยโอ้โหไปทั้งหลังเลย <laughs> ไปทั้งตึกเลยนะคะ <laughs> เย้เรารอดแล้วเย้ อุ๊ยต่อไปเป็นด่านอะไรคะ น่าจะเป็นด่านมินิมาร์ทหรือเปล่าคะ อุ้ย โอ้โหท่าทางจะเป็นเกาะนะคะเนี่ยหนีไปที่ไหนก็หนีไม่ได้อุ้ยในร้านมีอะไรเข้าไปดูในร้านค้าหน่อยสิ ให้พวกเราแล้วหาของกินกันแล้วยังจะมีอารมณ์มาหาของกินกันเหรอโอ้ยก็มันหิวนี่นะ โอ้โหแอปเปิ้ลผลไม้ผักผลไม้เอามาให้หมดเลยนะพวกเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราจะหาที่แอบตรงไหนดีคะ อุ้ยดูสิที่โล่งโจ้งขนาดนี้จะแอบที่ไหนกันเนี่ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงมีเสาเหล็กให้ปีนด้วยอ่ะอุ้ยรอด้วยรอด้วยเฮ้ยฮึบฮึบฮึบโอ้ยลื่นลื่นอ้ายเฮ้ยเกือบไป อุ้ยต่อไปอะไรแผ่นดินไหว โอ้ไม่นะ แผ่นดินไหว โอ้โหแย่แล้วอ้ายหลังคาสะเทือน โอ้โหแผ่นดินสะเทือนต้นไม้มันไปหมดแล้วนะว้ายแย่แล้วทำยังไงดีทำยังไงดีไอพี่อ้อมหาระวังนะครับโอ้ย เฮ้ยแบล็กกี้เดี๋ยวนะเรายืนอยู่ตรงนี้ก่อนรอดไหมรอดไหม ดูอีกทีดูอีกทีอุ้ยอ้ายโอ้โหเสาเสือไปหมด <laughs> หลังคาก็ไม่อยู่หลังคาก็หล่นอุ้ยทำยังไงดีเนี่ย ไอพี่อ้อมค่ะพี่อ้อมรอหนูด้วยค่ะอุ้ยอยู่ด้วยกันตรงนี้แหละไม่ไปไหนไกลหรอก <laughs> ไม่รู้จะหนีไปทางไหนดีนะคะเนี่ยมืดแปดด้านไปหมดเลยค่ะอุ้ยเราจะรอดไหมคะเนี่ยโอ้โหแผ่นตรงนั้นไปแล้วนะคะอุ้ยแล้วน้องคนนั้นน่ะไหวไหมนั่นน่ะไหวปะน้อง <laughs> โอ้ยกระโดดสูงเลยนะเนี่ย โอ้ยทำไงดี โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยนี่ขอยืนด้วยขอยืนด้วยโอ้โห ตายแล้วตายแล้วมีกี่ชั้นกันเนี่ย อุ้ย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 แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว อุ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังไหวยังไหวยังเอาอยู่ยังเอาอยู่นะเฮ้ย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 อุ้ยว้ายหลังคาไปแล้วอ้ายเฮ้ยอ้ายหนีเร็วหนีเร็วพวกเราหนีเร็วโอ้โห สั่นสะเทือนไปหมดกี่ริกเตอร์คะเนี่ย โอ้ยนี่นายจะมายืนใจเย็นอยู่ได้อ่ะไม่กลัวเหรอเย้ผ่านแล้วค่ะโอ้โหนึกว่าจะโดนแผ่นดินไหวนึกว่าจะโดนหลังคาทับแล้วซะแล้วนะคะเนี่ย อุ๊ยต่อไปเป็นด่านออฟฟิศกระจกนะคะ อุ้ยจะไปเจออะไรอีกนะเนี่ยโอ้โหดูสิดูตึกอาคารสิกระจกเต็มไปหมดเลยอะ ไปกันเถอะแบล็กกี้เรารีบเข้าตัวอาคารกันเถอะนะว่าเร็วๆเลยค่ะนะคะพี่อ้อมแบล็กกี้กลัวจะแย่อยู่แล้ว อุ้ยพี่อ้อมก็กลัว อุ้ยยังไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ยด่านเนี้ย ไปเถอะแบล็กกี้ เกิดมาก็เพิ่งจะเจอภัยพิบัติทางธรรมชาติในเกมนี่นี่แหละ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ยเมื่อกี้นะทันลื่นตกลงมาได้อ่ะ โอ้โหย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ยตามมาแล้วเพื่อนๆมาเร็วให้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวฉันจะพาเธอขึ้นไปเองอุ้ยตามกันมาเร็วๆอุ้ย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 โอ้โหย พายุหิมะเขาบอกให้หาที่อุ่นๆหลบภัยนะคะ แล้วที่ตรงไหนล่ะที่มันอุ่นน่ะที่มันปลอดภัยอ่ะ อุ้ยตรงไหนล่ะโอ้โหหนาวจังเลยอุ้ยพายุหิมะ ให้หนาวจังเลยอ่ะเฮ้ยทำยังไงดีจะแข็งตายอยู่แล้วอ่ะอุ้ยแย่แล้ว อุ้ยที่ไหนดีที่ไหนดีอุ้ยหวังว่ากระจกมันคงจะบังได้นะ อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีความรู้สึกว่า ถ้าเราแอบตรงนั้นน่ะมันจะอุ่นขึ้นหรือเปล่าวะ โอ้โห ยังจะมีอารมณ์มาเต้นอีกนะเนี่ย <laughs> โอ้ย <laughs> เต้นด้วยคน <laughs> เต้นคลายเครียด <laughs> อย่ากดดันกดดัน <laughs> โอ้โหรู้สึกว่าจะมีเราสามคน enjoy กันอยู่แค่นี้เนี่ยไอ้นี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยมัวเต้นกันอยู่นั่นแหละรีบหนีเราสิพายุหิมะมันจะพังกระจกเราหมดแล้วนะ อุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วทำไงดีทำไงดีโอ้โหยโอ้โหตึกไปแล้วโอ้โหเสาไปแล้วน่ะโอ้โหไปแล้วทางอาคารนั่นน่ะน่ะโอ้ยหลังคานี่ไม่อยู่แล้วโอ้ยใครทำประกันชีวิตไว้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ทันแล้วค่ะพี่อ้อม ไม่ทำตั้งแต่แรกตอนนี้ไปทำก็ไม่ทันแล้วค่ะโอ้โหไงเงิบ <laughs> พอดีเลยนะคะล้มจังหวะจบพอดีเลยค่ะโอ้โหเฉียดฉิวนะคะ เอาล่ะ map ต่อไปนะคะ น่าจะเป็น map ของอะไรนะไปดูกันซิอ๋อน่าจะเป็น map ของด่านรบหรือเปล่าคะ อุ้ยมีรถถังกับเฮลิคอปเตอร์ด้วยค่ะว้าว โอ้โหขอขับหน่อยนะขอขับหน่อยเอ๊ะทำไมมันไม่ไปอ่ะเอ๊ะแล้วนั่งตรงไหนเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยขอขับหน่อยดิขอขับหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหาทางเข้าก่อนหาทางเข้าก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้มันไม่ไปนี่นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะนั่งตรงไหนเดี๋ยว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 อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะโอ้นี่ไงนี่ไงโอ้คนขับต้องนั่งข้างหน้านี่เองไปแล้วไปเร็ว บึ้นบึ้นบึ้นมาตามมาตามมา โอ้โหย โอ้โห หนีจากภัยพิบัติที่เป็นไฟไหม้อีกแล้วค่ะอุ้ยไฟไหม้อุ้ยแย่แล้วแย่แล้วอุ้ยจราจรติดขัดโอ้โหยจะมาจอดรถอะไรกันตรงนี้เนี่ยว้ายไฟไหม้มาแล้วแย่แล้วโอ้โหยโอ้โหยถอยหลังถอยหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติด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 ไอ้ทำไงดีทำไงดีแบ็กกี้ร้อนร้อนร้อนโอ้ย แย่แล้วโอ้ย โอ้ยรถถังจะช่วยได้ไหมเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ก็บินไม่ได้ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อน ใจเย็นลูกพี่โอ้โหร้อนมาแล้วอุ่นๆมาแล้วน่ะ <laughs> อุ้ยเร็วปีนขึ้นไปเร็วอุ้ยไต่ขึ้นไปเร็วๆเข้า โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหสูงใช่เล่นนะเนี่ย พี่อ้อมระวังรื่นล้มนะฮะ อุ้ยใจเย็นๆแบล็กกี้โอ้โหอีกนิดนึง อีกนิดนึงจะไหวไหมเนี่ย หุยหุยอยู่ด้วยอยู่ด้วยไอ้ขึ้นมาแล้วแล้วไอ้ตกแล้วเฮือก <laughs> เจ็บหนัก แวว <laughs> เรียบร้อยเลยค่ะ ว้าว ต่อไปเป็นด่านอะไรนะอุ้ยปั๊มน้ำมัน อ๋อเฮ้ยรถเบนซ์ป้ายแดงขอขับหน่อยนะ ไปไปแล้วน้องๆพี่อ้อมจะพาไปเที่ยวแล้วขึ้นรถแล้วแล้วเราจะไปแว้นกันไปเที่ยวกันเลยมาเลยมาเลย เฮ้ย <laughs> กี่คนเนี่ย4 คนหรือเปล่ามาเร็วมาเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปไปเร็ว ไปแล้วนะ เตรียมตัวนะจับแน่นๆนะ <laughs> เอ้ยทำไมรถมันไม่ไปอ่ะรถติดอ่ะน้ำหนักตัวใครหนักเนี่ยใครหนักเนี่ยลงไปเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้โหพี่อ้อมฮะแบล็กกี้เห็นนะคะอ้ายมืดครึ้มมาอ้ายรถตีลังกาอ้ายเกาะไว้แน่ๆนะน้องๆเกาะไว้เกาะไว้น้องบีมเกาะไว้อ้าย อ้ายรถกลิ้งรถกลิ้งอ้ายหนีจากพายุหิมะอีกแล้วอ่ะ โอ้ยอยู่ในรถเราจะออกไปหาที่หลบภัยยังไงเล่า อุ้ยโอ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 ้โหกระดงกระเด้งกระเด้งกระดอนโอ้โหกระเด้งงัวไปหมดเลยเจ็บหัวโอ้โหหัวสมองระบมไปหมดแล้วอ้ายออกมานอกแล้วไม่ รถฉันน้องบีมพี่ยังผ่อนรถไม่หมดเลยกลับมา <laughs> อุ้ยเราต้องมาหาที่หลบกำบังนะคะในปั๊มก่อนอุ้ยจะหนีรอดไหมเนี่ยโอ้โห ดูสิ แต่ละคนนี่สะบักสะบอมมากๆเลยนะเนี่ย เจ็บหนักนะเนี่ย โอ้ยขออยู่ด้วยขออยู่ด้วยโอ้โหพายุหิมะนี่มันร้ายแรงจริงๆเลยนะเนี่ยโหดมาก โอ้โห จะหนีรอดไหมเนี่ยเรา โอ้โหดีนะเนี่ยหลอดเลือดยังสีเขียวอยู่นะเนี่ย มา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 พวกเรามาหลบตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะมาหลบตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ดูสิ พายุหิมะนี่มันมาแรงจริงนะเนี่ยดูสิท่าทางจะไม่หยุดง่ายๆเลยนะเนี่ย โอ้โหยืนตรงนี้นี่น่าจะปลอดภัยหรือเปล่าคะเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจแล้วนะเนี่ย โอ้ยเสียวจังเลย จะรอดไหมนี่อีกนิดเดียวเองอะ หุย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอไปดูตรงนู้นหน่อยนึง หุยอ้าย <laughs> กระเด็นกระเด็นว้ารอดแล้วค่ะ ว้าวต่อไปนะคะเป็นด่านแข่งรถค่ะโอ้โห ว้าวรถโกคาร์ทขอนั่งด้วยสิมาเลยขอแว้นหน่อยอ้อโอ้โหรถติดโอ้ยอย่าจอดรถสิรีบไปดิจราจรติดขัดนะจะหนีพายุเนี่ย เฮ้ยอย่าชนดิอย่าชน เฮ้ยอย่าชนดิอย่าชน อุ้ยโอ้โห โอ้โห รถหมุนโอ้โหรถตีลังกาโอ้โหตีลังกาแปดตลบโอ้โห <laughs> สมองบวมแล้ว เดี๋ยวนะอีกรอบขอขับอีกรอบโอ้โห พี่ขอกดเกียร์ R ถอยหลังเลย <laughs> ถอยหลังถอยหลังไปแล้วเกียร์ R แล้ว <laughs> ฝนกรดค่ะอุ้ยแย่แล้วฝนกรดอ้ายรถชน <laughs> แย่แล้วน้องๆรีบโดดมาเลยนะคะฝนกรดกำลังจะมาแล้วค่ะ อุ้ย เราต้องหาที่กำบังนะคะ ยังไงดีใต้อาคารนี้จะไหวไหมเนี่ยโอ้โห <laughs> ทับหัว <laughs> กระโดดขึ้นไปข้างบนจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห <laughs> เจอเหล็กทับหัว <laughs> ฮึบฮึบฮึบขึ้นได้แล้วโอ้โหเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย ไม่นะทำไมรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงเลยรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้มันไม่มั่นคงเลยนะเนี่ยแบล็กกี้อ่ะเหอะนะสิคะพี่อ้อมเรานี่ดวงซวยจริงๆเลยนะคะเนี่ยเจอแต่เรื่องร้ายๆกันเนี่ย โอ้โห ชีวิตมันไม่มั่นคงจริงๆเลยนี่นะครับ นั่นน่ะสิเฮือก <laughs> และแล้วเราก็ลาก่อย <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเรามาเชียร์เพื่อนๆกันดีกว่านะคะว่าเพื่อนๆเขาจะรอดกันไหมคะ ว้าว ต่อไปนะคะ เป็นด่านสวนสนุกค่ะ โอ้โหน่ารักจังเลยอะ ว้าวไวกิ้งโอ้โหพี่อ้อมขอไปเล่นไวกิ้งก่อนนะคะเฮ้ยมาเลยครับเดี๋ยวผมไกวให้ครับนี่มาเลยครับมาเลยมาเลยค่ะขอหนูนั่งด้วยคนนะคะมาเลยค่ะน้องๆมานั่งไวกิ้งเล่นกันว้าวฮู ยังจะมีอารมณ์มานั่งไวกิ้งนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวภัยพิบัติก็มาละ ยังไม่รู้สึกกันนะยังไม่รู้สึก <laughs> เฮ้ยทำไมมันแกว่งไม่ได้น้ำหนักตัวเกินนะเนี่ย <laughs> ใครน้ำหนักตัวเกินยกมือขึ้น <laughs> พี่ลงเอง <laughs> อุ๊ยไปดูม้าหมุนหน่อยสิอุ๊ยอยากลองเล่นม้าหมุนจังเลยอะ ลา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 มาแล้วมาแล้วอุ๊ย อุ๊ยนี่ไงม้าหมุน ว้าวน่ารักจังเลย โอ้ my god น่ารักมากดูดิ <laughs> ว้ายภัยพิบัติมาแล้วโอ้โหมาเป็นลูกเลยอุกกาบาตโอ้โห โอ้โหจะไหวไหมเนี่ยม้าหมุนสะเทือนโหดูไวกิ้งดิแบล็กกี้ตีลังกาแล้วอะ ฮ่าพี่อา <laughs> ไวกิ้งมันตีลังกาได้ด้วยเหรอฮะเนี่ย <laughs> ดูดิม้าหมุนยังสั่นสะเทือนเลยอะ <laughs> อ๋อไฮอยู่ข้างบนสนุกไหมคะน้อง <laughs> โหดูดิ <laughs> ม้าหมุนยังสั่นสะเทือนยังไม่อยากจะอยู่ด้วยเลยอ่ะโหแต่ยังไหวนะยังไหว <laughs> น่าจะหลบอุกกาบาตเลยนะคะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะ โอ้ยหนีบแน่นเลยนะคะหนีบเสาแน่นเลยค่ะจับเสาแน่นเลยนะคะเนี่ย <laughs> โอ้ ไปเลยนะตรงนั้นน่ะ <laughs> อยู่ตรงนี้นะคะปลอดภัยที่สุดค่ะอุ้ยน้องคนนั้นน่ะไปนั่งอยู่ตรงนั้นไม่กลัวเหรอ เฮ้ยหนูไม่กลัวแล้วค่ะหนูชอบสะใจดีค่ะ <laughs> มาแล้วมายืนตรงม้าหมุนกับพี่แล้ว เฮ้ยจะรอดไหมคะจะรอดไหมโอ้โห นึกว่าเล่นกล่องดนตรีกันอยู่เหรอเนี่ย <laughs> โอ้โห รอดแล้วค่ะ <laughs> โอ้โห ต่อไปเป็นแบบชายหาดหรือเปล่าคะ โอ้โหพักร้อนโอ้โหอย่างนี้ต้องพักร้อนยาวๆโอ้โหดูสิชายหาดน่ารักมากๆเลยอุ้ยขอนั่งแป๊บนะ อ๋อเฮ้ยวิวดีจริงๆเลยนั่งชิลก่อนนะ ถ้ามีค็อกเทลสักแก้วหนึ่งมันจะเยี่ยมมากเลยนะเนี่ยโอ้โหพี่อ้ามหามืดครึ้มมาแล้วนะคะเนี่ย อุ้ยงานงอกแล้วแบ็กกี้ไปกันเถอะโอ้โหลื่นลื่นอุ้ยโอ้โหกระดาน windsurf โอ้โหขอยืมกลับไปใช้ที่บ้านสักอันหนึ่งได้มั้ยเนี่ย โอ้โหไปกันเถอะแบล็กกี้ โอ้โหดูดิมืดครึ้มมาเลยอะ อุ้ยน่ากลัว ทำยังไงดีโอ้โห น้ำท่วมค่ะ อุ้ยต้องอยู่บนที่สูงตาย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 ทำไงดี อุ้ยตายแน่ตายแน่ตายแน่เจ็บหนักแน่ๆเลยเรา อุ้ย ทำยังไงดีทำยังไงดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ย ดูดิน้ำท่วมมาแล้วอ่ะ โอ้โหยโอ้โหคนนั้นมีลูกโป่งด้วยค่ะ โอ้โหแจม แมวเจ๋งแป้งไปเลยนายมีลูกโป่งเนี่ยเหรอเนี่ย โอ้โห นี่แหละเกาะกระดาน windsurf โอ้ยน้องกลิ้งคาโลบแล้วนะคะ <laughs> นี่ต้องเกาะแบบพี่นี่ เกาะแน่นเหมือนตุ๊กแกเลยค่ะ <laughs> ไม่ยอมปล่อย อุ้ยน้ำท่วมมาแล้วอุ้ยมันจะสูงแค่ไหนเนี่ย โอ้โหตอนนี้ทุกคนนะคะ เกาะกันใหญ่เลยค่ะโอ้ยผมขอเกาะด้วยสิครับ โอ้โห โอ้ยลองดูวิวข้างล่างสิคะ น้ำมันมาแล้วอะค่ะ เย้เรารอดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นด่านโรงเรียนค่ะ โอ้โห มาอีกแล้วค่ะ <laughs> โอ้โห เราเข้าไปในโรงเรียนกันดีกว่าค่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะ พี่อ้อมขอขึ้นไปดูชั้น2กันนะคะ โอ้โห ทำยังไงดีเนี่ย ต่อไปจะไปเจอภัยพิบัติอะไร โอ้โห โอ้โห นี่เป็นห้องเรียนนะคะ อุ้ยดูข้างนอกสิ มันโล่งโจ้งมากเลยอะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หาที่หลบก่อน หาทำเลดีๆก่อน อ้าย มาแล้วอะอะไรอะ อุ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว อุ้ย หาที่หลบแล้วเด็กๆ หายช่วยด้วย ช่วยด้วย อุ้ย อยู่ห้องไหนดีล่ะเนี่ย โอ้โห พายุทรายค่ะ แย่แล้วทำยังไงดี พายุทราย โอ้ยทรายเข้าหูเข้าปากเข้าจมูกหมดแล้วเนี่ย อุ้ย <laughs> พี่อ้อมฮะลักกี้หายใจไม่ออกเลยนะคะเนี่ย อุ้ยพี่อ้อมก็หายใจไม่ออกมาเร็วๆน้องมาแอบห้องนี้กัน ฮะ ห้องนี้จะรอดเหรอครับเนี่ย โอ้ยผมกลัวจังเลยฮะ อุ้ยน้องหน้ากากฟักทองมาหลบตรงนี้ โอ้ยพี่รับประกันห้องนี้ปลอดภัยจ้าเข้ามาหลบที่นี่เลย จริงๆเหรอฮะเดี๋ยวผมขอหลบไปทุกคนนะครับ ได้เลยได้เลย หาที่หลบเลยนะ โอ้โห กระดานปลิวแล้วค่ะ <laughs> หลังคาปลิว โอ้โห อะไรปลิวน่ะ อุ้ยเกาะไว้นะเกาะไว้ ว้า ไหนพี่บอกว่าปลอดภัยไงครับ <laughs> ลาก่อยนะคะน้อง <laughs> โอ้โหเหลือแค่ไม้กระดานแผ่นเดียว จะไหวไหมเนี่ย แบล็กกี้ เฮ้ยพี่อ้อมหาแบล็กกี้กลัวจังเลยฮะ อุ้ยดูน้องคนนั้นสิ เขาจะรอดไหมน่ะ อุ้ยโอ้โหไม้กระดานปลิว โอ้โหดีนะเนี่ยไม่โดนหัว แย่แล้วแย่แล้ว อุ้ยอ้ายโอ้โหใครปลิวมาน่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะมองไม่เห็นเลย อุ้ยพายุทรายนี่มันรุนแรงจริงๆเลยนะเนี่ย อุ้ยมีลูกโป่งด้วย เย้รอดแล้วค่ะอุ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะน้องๆ โอ้โหใจหายใจคว่ำหมดเลยค่ะเอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะเตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนละบ๊ายบาย